สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cointhai เหรียญไทยครับ สำหรับช่องของเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสะสมต่างๆ เหรียญและธนบัตรต่างๆนะครับ มาให้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญ ห้า บาท ครุฑเก้าเหลี่ยม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า มาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญสภาพเหรียญแบบว่าไม่ผ่านการใช้นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ น่าเก็บสะสมมากครับ สภาพนี้ครับ ด้านหน้า พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปครุฑขาเหยียดตรงกลางปีกนะครับ ด้านบนริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่ารัฐบาลไทย ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่า สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านล่างริมขอบเหรียญมีข้อความระบุหน้าเหรียญนะครับ ห้า บาทนะครับ เป็นชนิดราคา ห้า บาทในสมัยก่อนนะครับ ที่นำมาใช้กันเป็นประจำเลยครับ ต่อก่อนเนี่ย เหรียญสำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีปลอมมากด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บสะสมก็ต้องระวังหน่อยนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญลักษณะเก้าเหลี่ยมครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ เก้าเหลี่ยม ขอบเหรียญจะมีลักษณะเรียบนะครับ นี่ครับ เหรียญจะเป็นเหลี่ยมๆหยักๆแบบนี้นะครับ ขอบจะเรียบแบบนี้ครับ นี่ครับเหรียญจะมีความคมชัดสวยงามมากนะครับ สภาพเหรียญใหม่ๆแบบนี้นะครับ ดูครุฑยังสวยอยู่เลยนะครับ เหรียญสวยมากครับเหรียญนี้ สำหรับวิธีดูเหรียญแท้เหรียญปลอม ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ลองหาชมกันได้นะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ สภาพเหรียญสวยมาก คมชัดมาก เหรียญ สภาพประมาณ สำหรับเหรียญสภาพ สวยไม่ผ่านการใช้ประมาณนี้นะครับสวยประมาณนี้ ราคาเหรียญ ละ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับ สภาพสวยๆวิ้งๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้ มาก หรือผ่านการใช้มา ราคาเหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ เหรียญละห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแล้วแต่ตกลงกันครับแล้วแต่สภาพเหรียญด้วยนะครับ แล้วแต่คนสองคนจะติดต่อ แลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ เหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้สวยๆวิ้งๆแบบนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่เหรียญละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับแล้วแต่ตกลงกันครับระหว่างคนสองคนนะครับ หาเก็บสะสมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ จะได้มี ทำคลิปออกมาให้รับชมกันเป็นประจำครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ